ฮัลโหล พอดีว่าพี่ดาร์ตเขาทำคลิปนี้ขึ้นมา แล้วเขา mention ถึงกิฟเขาพูดถึงเรื่องที่ว่าถ้าเราทำคลิปที่เราสนุกที่เราชอบเงี้ยเราก็จะทำได้เยอะใช่ไหม เขาเห็นกิฟทำคลิปแล้วพูดชิวๆมี energy ชิวๆพี่ดาเขาก็เลยมองว่าเออจริงๆแล้วเราสามารถทำคลิปที่มี energy แบบนี้ได้นะอะไรเงี้ย แล้วกิฟก็ดูคลิปนั้นจนจบ แล้วก็เลยนึกอยากทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าคลิปนั้นของพี่ดาร์ตเนี่ยทำให้กิฟ คิดอะไรได้หลายอย่างว่างั้นแหละ แต่ไอเดียหลักๆเลยก็คือกิฟรู้สึกว่า กิฟไม่ได้ ทำคลิปที่กิฟ พูดอะไรก็ได้แบบนี้ มานานแล้ว เพราะว่าทุกคลิปที่ทุกคนเห็นมันก็คือจะมีการวางแผน มีการเขียนสคริปต์ มีการเตรียมการ มีอะไร ก็เลยอยากมานั่งคุยสบายๆจริงๆบ้าง <laughs> ด้วยการมานั่งรีวิวปีที่ผ่านมา คร่าวๆแล้วกันว่าปีที่ผ่านมาสำหรับกิฟเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้จะไม่มีกราฟิก ไม่มีการตัดสลับไปมา จะไม่มี B-roll ไม่มีทั้งนั้น มีแค่เฟรมนี้แหละ กิฟรู้สึกว่าปีนี้ผ่านไปเร็วมาก หลายๆอย่างที่กิฟทำเมื่อต้นปีอ่ะ มันก็รู้สึกเหมือนว่ามันนานมาแล้วอะทั้งที่จริงๆมันแค่ต้นปีเอง เรื่องเด่นๆสำหรับกิฟช่วงต้นปีน่าจะเป็นการทำคลิปเรื่อง imposter syndrome คือคลิปนั้นอะกิฟตั้งใจทำมาก มาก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  เป็นเรื่องที่อึดอัดอยู่ในใจ อยากจะระบาย ข้อแรก ข้อที่สองก็คือรู้สึกอยากจะใช้คำว่าอยากจะปล่อยของแล้วกัน <laughs> คือเหมือนตอนนั้นอะทั้งปีกิฟก็ทำแต่คลิป how to อะไรประมาณนี้ใช่ไหมกิฟก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มัน อีกขั้นหนึ่งอะไรประมาณนั้น ก็เลยใส่เต็มมากคลิปนั้น เขียนสคริปต์แล้วก็วางแผนล่วงหน้าเป็นเดือนอยู่เหมือนกัน คือกิฟตั้งใจทำคลิปนั้นมาก แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นคลิปที่ที่น่ากลัวเหมือนกันสำหรับกิฟเพราะว่ามันเหมือนขุดเอาจุดส่วนลึกอะไรสักอย่างในใจออกมากางแผลให้ทุกคนดูอะไรเงี้ย คือตอนจะโพสต์ก็ว่าน่ากลัวแล้ว หลังจากโพสต์ไป feedback มันล้นมาก คือทำให้กิฟรู้ว่ากิฟไม่ได้เป็นอยู่คนเดียว ยังจำได้เลยว่ามีคอมเมนต์ของใครสักคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์พูดในแนวว่า เขาเป็นห่วงกิฟที่ ทำคลิป production ขนาดนั้นอะ มันจะทำให้กิฟแบบว่า ติดภาพ perfectionist หรือเปล่า จะทำให้ต่อไปกิฟเครียดกับการทำคลิปหรือเปล่า ใช่เลย <laughs> เขาพูดถูกเป๊ะเลย เป็นปีที่กิฟเครียดเหมือนกัน เหมือนปีนี้มันสลับกันระหว่างช่วง burnout กับช่วงที่สนุกกับการทำงาน แล้วก็ burnout แล้วก็สนุก แล้วก็ burnout แล้วก็สนุกวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องนึงที่มันชัดมากๆสำหรับกิฟปีนี้นะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนอดิเรกเป็นงาน มันก็จะมีพวกคำพูดที่แบบว่า ถ้าเราเปลี่ยนงานอดิเรกเป็นงาน ถ้าเราเปลี่ยน passion ของเราเป็นงาน แล้วก็จะไม่ต้องทำงานอีกสักวัน เอ้ย เขาจะว่า you don't have to work another day in your life อะไรประมาณนั้นอะ คือพอได้มาทำเป็นอาชีพจริงๆสองปีเนี่ย รู้เลยว่ามันมีมากกว่าการแค่มานั่งพูดหน้ากล้อง นั่งถ่ายคอนเทนต์ นั่งคิดไอเดียอะไรเงี้ย โอ้มันมีเยอะกว่านั้นเยอะ มันก็เหนื่อย คือกิ๊บก็นึกถึงเพื่อนหลายๆคนที่เคยพูดให้ฟังว่า เออเนี่ยมันมีพวกยูทูบเบอร์พวกครีเอเตอร์หลายคนที่พอทำมาสักพักหนึ่งแล้วเขาดูเปลี่ยนไป กิ๊บเข้าใจมากเลยเพราะว่าถึงตอนนี้กิ๊บก็รู้สึกว่ากิ๊บก็ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันจากคลิปแรกสุด อย่างคลิปแรกๆเงี้ยทุกคนก็จะมีความเอ็นดูกิ๊บใช่ไหมที่แบบว่าดูเป๋อๆเลอๆใช่ป่ะ คือทุกวันนี้มันก็ไม่ได้เป๋อเลอเท่าเดิมแล้วอะกิ๊บก็สามสิบกว่าแล้วนะ เอ้ยไม่ โอเคมันก็ยังมีบ้างแหละ แต่โดยรวมๆอ่ะกิ๊บก็ไม่ใช่เด็กอายุยี่สิบแล้ว ปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆมันก็ทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปแล้วมั้งกิ๊บว่า แล้วปีนี้กิ๊บก็เรียกว่ามีคลิปไวรัลไหมเหมือนแบบศิลปินที่มีอัลบั้มฮิตติดชาร์ตประมาณนั้น ก็มีคลิปเรื่อง focal length เรื่องระยะกล้องเนาะ แล้วก็มีคลิปเรื่องจัดวิดีโอ เออไม่ใช่ แล้วก็มีคลิปเรื่อง setup ถ่ายวิดีโอ ซึ่งทั้งสองคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่กิ๊บ collab กับ Epidemic Sound กิ๊บชอบทำงานกับ Epidemic Sound มาก และกิ๊บก็ใช้ของเขาด้วยไง แล้วช่วงปลายปีกิ๊บก็ได้เรียกว่าไง อยู่ใน list Tellscore Influencer Award กิ๊บเห็นรางวัลเนี้ยมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้ว แต่ก็ไม่คิดว่า วันหนึ่งจะ มีหน้าและชื่ออยู่บนนั้นจริงๆ เพราะงั้นการที่มีหน้ากิฟและชื่อกิฟอยู่ใน list นั้นสำหรับกิฟมันคือ success และประสบความสำเร็จสุดๆแล้วอ่ะ มันมันเกินฝันมากๆแล้ว แต่สิ่งที่มันตามมาหลังจากนั้นคือการที่กิฟได้เห็นแรงสนับสนุนของทุกๆคนที่ติดตามอยู่ เรียกว่ามันเกินกว่าที่กิฟจะเข้าใจได้เลยดีกว่า หรืออย่างตอนนี้ที่เพจมีคนติดตาม สี่แสน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆเข้าไปแล้ว คือแค่แค่กิฟนั่งนึกภาพว่าคนจำนวนเยอะขนาดนั้นนะมันมันเยอะขนาดไหนอะ กิฟก็รู้สึกแบบ <laughs> บอกไม่ถูกมันรู้สึกกลัวละมั้งเหมือนยิ่งคนติดตามเยอะกิฟยิ่งรู้สึกกดดันแล้วก็ยิ่งกลัวยิ่งเราดังเท่าไหร่เรายิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นเรายิ่งต้องระวังมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยมันเลยแบบ กล้าๆกลัวๆละมั้งในการทำคอนเทนต์ปีเนี้ยยิ่งช่วงหลังรับรางวัลเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ คือลำพังปกติอะกิฟก็มี เสียงในหัวที่มัน มันพูดมากอะมันพูดไม่หยุดคือไอเสียงที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีข้อดีคือมันเป็นแหล่งหาไอเดียของกิฟเลยคือคือเวลาที่กิฟปล่อยความคิดไหลไปกับอะไรต่างๆแบบนี้กิฟมักจะได้ไอเดียดีๆในการทำงานมาแล้วก็จดเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ข้อเสียมันน่าจะเยอะกว่าข้อดีกิฟว่าคือกิฟก็พยายามจะฝึกแบบเรื่องนั่งสมาธิ mindfulness อะไรงี้อยู่นะแต่นั่นแหละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันมันเยอะไปหมดเลยอะแต่ความโชคดีก็คือกิฟได้ไปเที่ยวเนปาลค่ะคือตอนแรกพี่ๆเขาก็ชวนตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละแต่กิฟก็ยึกยักยึกยักไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเพิ่งไปเนปาลมาเมื่อต้นปีนี้เองโอ้เป็นทริปที่แบบ กิฟรักทริปนั้นมากเลย อย่างที่กิฟบอกว่ามันมีเสียงที่มันรบกวนกิฟแต่การไปอยู่เนปาลมันคือ เสียงทุกอย่างมันเงียบหมดเลยอะซึ่งกิฟชอบมากเลย ด้วยความที่เราต้องแบบโฟกัสกับการเดินนะเนาะ มันเลยคิดเรื่องอื่นไม่ได้ หรือกระทั่งว่าการที่วิวมันสวยมากๆ มันก็ดึงให้เราอยู่ตรงนั้น กิฟจำได้แล้วมีวันหนึ่งที่นั่งโง่ๆมองวิวอยู่สามชั่วโมง โดยที่ไม่คิดอะไรเลย ตอนแรกกิฟก็ยังคิดอยู่ว่า เอ้ย กิฟอยากจะตัดคลิปเล่าให้ทุกคนฟังดีไหม แบบที่นั่งพูดอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายกิฟก็ตัดคลิปแบบตัดไว้ดูเองอะไม่รู้ทุกคนได้ดูไหม แต่อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าอัลกอริทึมมันไม่ค่อยชอบคลิปนั้นเท่าไหร่ แล้วปีนี้กิฟก็ได้ออกจาก comfort zone หลายเรื่องเลยแหละ กิฟเริ่มสนใจเรื่องการเงินมากขึ้น เริ่มสนใจเรื่อง finance เรื่องเทรด เรื่องอะไรแบบเนี้ย ใครจะไปคิด แล้วก็เริ่มมีได้ออกไปเจอผู้คนมากขึ้น มีไปเป็นวิทยากร มีไปเอ่อมีไปเป็นวิทยากรแล้วแหละ จริงๆเวลาต้องเจอคนเยอะๆ หรือไปอยู่หน้ากล้องข้างนอกอ่ะ มันก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ กิฟก็ยังตื่นเต้นอยู่ คือเป็นความรู้สึกที่แปลก เพราะว่าเวลากิฟถ่ายคลิปแบบเนี้ย มันคืออยู่คนเดียวอ่ะ มันมีแค่กิฟกับกล้อง แต่เวลาได้ออกไปเจอคนอื่นหรือมีคนมาทักข้างนอกอย่างเงี้ย โอเค เวลาเราโพสต์คลิปไปอ่ะ มันก็มันก็เห็นตัวเลข เห็นคอมเมนต์ เห็นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เวลาเจอคนจริงๆอ่ะ มันมันไม่ใช่อ่ะ หรือการได้เห็นว่ามันมีคนจริงๆ หลายคนนะที่เขาดูเราอะไรเงี้ย คนดูของกิฟเนี่ย ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย คือโคตรน่ารัก สมมุตินะ สมมุติกิฟลงคอนเทนต์อะไรสักอย่างไปที่เป็นแบบว่าขายของแบบขายขายอ่ะ กิฟทำกิฟยังเขินอ่ะ แต่มันก็จะมีคนดูบางส่วนที่ที่ก็รู้ว่าขายแต่ก็ support อ่ะ นึกออกปะแบบมาคอมเมนต์มาช่วยแชร์มาอะไรเงี้ยแบบ โอ้โหอันนี้ก็ขอบคุณจริงๆ กิฟยังมีงานทำอยู่ได้ก็ <laughs> เพราะทุกคนนะคะ บทจบแล้วพูดถึงแผนปีหน้ากันดีกว่า ตอนนี้กิฟกำลัง renovate สตูดิโอใหม่ของกิฟอยู่ เพราะงั้นปีหน้าก็น่าจะมีพวกคอนเทนต์แบบ room tour renovate เอ่อคอนเทนต์แนวไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้มากขึ้น คิดว่านะ อยากลองไปทำอย่างอื่นบ้าง <laughs> ส่วนคลิปแนว how to แนวอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีแรงกิฟก็จะพยายามทำต่อ มันก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะเนาะ ปีที่ผ่านมามีได้ลองทำวิดีโอ production ด้วย หมายถึงว่ากิฟรับผลิตวิดีโอให้คนอื่นอะไรประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้มาลงช่องตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ปีหน้าก็อยากลองรับงานแนว production เพิ่มขึ้นเหมือนกันอ้อแล้วก็ว่าจะไป TikTok ด้วย เล่นในขณะเดียวกันก็คือพยายามจะไม่เสียสติในระหว่างที่ทำทั้งหมดนั่นเพราะกิฟยังนึกไม่ออกกิฟจะทำทั้งหมดนั่นได้ยังไงในปีเดียว แล้วกิฟก็อยากจะกลับมาสนุกกับการทำอะไรสักอย่างอีกครั้งหนึ่งคือเหมือนทำคอนเทนต์ทุกวันเนี้ยมันก็สนุกแหละ แต่ว่าพอมันกลายเป็นงานที่ต้องหาเงินที่มีคนจ้างอะไรเงี้ยมันก็มันก็สนุกน้อยลงนะเป็นเรื่องปกติ ก็เลยคิดว่าปีหน้าอาจจะลองพยายามหาวิธีสนุกกับมันให้มากขึ้น ก็ประมาณนี้แล้วกัน คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดานะคะ ที่ทำให้กิฟคิดได้ว่าชิลบ้างก็ได้ และหลายๆงานในปีนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ากิฟไม่มีพูดประโยคเมื่อกี้แล้วเหมือนพวกไอ้นี่เลยขอบคุณสปอนเซอร์ หลายๆงานในปีนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ากิฟไม่มี เพื่อนๆ มี Dream Team ที่คอย support คอยช่วยเหลือกิฟตลอด ขอบคุณที่เป็นฟูกให้กิฟล้มใส่ ขอบคุณที่ทำให้หลายๆอย่างมันผ่านไปได้ง่ายขึ้นสำหรับกิฟนึกไม่ออกจริงๆว่าถ้าไม่มีคนช่วยกิฟจะยังอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ขอบคุณแบรนด์แล้วก็พี่ๆเอเจนซี่ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันในปีนี้ หรือว่าสนใจร่วมงานกันในปีนี้ ฝากเนื้อฝากตัวต่อในปีหน้าเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ในตอนนี้ ขอบคุณที่สนับสนุนกัน ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ support กันมาตลอด คือกิฟก็รู้ว่ากิฟเป็นคนลงคลิปไม่บ่อย แต่ทุกครั้งที่กิฟกลับมาทุกคนก็ยังอยู่ตรงเนี้ย เออกิฟกิฟขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่เข้าใจ ขอบคุณที่อดทนกับกิฟมากๆ
เนื่องจากว่าเกิดเหตุขัดข้องทำให้ช่วงท้ายๆของคลิปช่วงที่ปิดคลิปมันหายไป ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ให้ดูวิว